ถ้าคุณรู้ขั้นตอนของชีวิตชีวิตคุณจะมีความสุขมากขึ้นสำเร็จง่ายขึ้นค่ะ ขั้นตอนแรกเลยก็คือ คนที่คุณรัก วันนี้คุณรักใครคะ รักคนที่เขารักคุณ หรือรักคนที่เขาไม่แคร์คุณ ถ้าคุณเอาใจของคุณไปผูกกับคนที่เขาเกลียด คนที่เขาไม่ชอบขี้หน้าคุณ คุณก็จะรู้สึกมีความทุกข์ ดังนั้นกลับมาโฟกัสคนที่เขารักคุณนะคะ ข้อที่สองนั่นก็คือความคิด คุณรู้ไหมคะว่าคนส่วนใหญ่มักคิดลบค่ะ พอคิดลบก็หมดพลัง ดังนั้นถ้าคุณรู้ขั้นตอนของชีวิตก็คือ จงเปลี่ยนจากการคิดลบให้เป็นการคิดบวก แล้วก็คิดให้น้อยทำให้มากชีวิตคุณก็จะดีมากขึ้นค่ะ และข้อที่สามค่ะ นั่นก็คือเวลาที่ใช่ค่ะ เวลาว่างของคุณ คุณทำอะไรคะ คุณเที่ยวเล่นคุณปาร์ตี้ หรือคุณเที่ยวกลางคืน หรือคุณเอาเวลาว่างของคุณไปหาความรู้ไปหาไอเดีย ไปเรียนรู้สิ่งใหม่ ๆ ถ้าคุณจัดลำดับเวลาที่ใช่ได้ คุณก็สำเร็จได้ค่ะ และข้อสุดท้ายค่ะ ผู้คนที่อยู่รอบตัวคุณค่ะ ห้าคนคือค่าเฉลี่ยในชีวิตคุณค่ะ ถ้าคุณอยู่กับคนที่เล่นการพนัน สุดท้ายคุณก็จะกลายเป็นคนที่อยากจะเล่นการพนัน คุณอยู่กับคนที่ขยันทำมาหากินขยันไลฟ์สด แบบโอ้โหอยากจะมีชีวิตที่ดีขึ้น คุณก็จะกลายเป็นคนแบบนั้นค่ะ ดังนั้นจัดเรียงลำดับความสำคัญสี่ข้อนี้ชีวิตคุณจะประสบความสำเร็จได้เหมือนครูซ่า และก็เหมือนคนสำเร็จบนโลกออนไลน์ค่ะ